เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ ก็รายงานตัวครับผม ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นนะครับ อันดับแรกผมก็จะปรับปรุงเลยนะครับ เพราะผมเห็นด้วย คือผมจะพูดให้ช้าลงนะครับ เพราะผม เขาบอกว่าพูดไวไวมากไวเกินไป ผมก็จะพูดให้ช้าลงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องรีบเร่ง เห็นด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อเสนอแนะ ประเด็นที่2นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ผลสรุป เป็นที่น่าพอใจอีกแล้วครับ พึงพอใจจำได้ไหมครับ 2-3 วันก่อน เราก็จะมีฮานอยเข้ามา เราทำแค่3ฮานอยก่อน ฮานอย 4D มัน3 ทุ่มมันคงจะดึกเกินไป เพราะฉะนั้น เราก็จะสรุปแค่3ฮานอยก่อน โดยจะเน้นหลักไปที่เจาะลึก กับ KTV ฮานอยธรรมดา ตัวนี้เราจะมีคลิปลง YouTube ทั้งหมด แต่ฮานอยพิเศษกับฮานอย VP เราจะมีแนวทางวางไว้ให้ ซึ่งพอแนวทางวางไว้ ผมก็จะเอาแผ่นนะครับ PowerPoint เป็นแผ่นแนวทางนั้นมาให้ชมกัน ผมจะทำเป็น PowerPoint ให้ชมกันรวมทั้งหมดทุกสูตรนะครับ ในแต่ละวัน เสร็จแล้วตอนสรุปวันนี้เดี๋ยวตอนผมก็จะเอามาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างผลเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้เป็นยังไงครับ เมื่อวานนี้ก็เข้ามาจำได้ไหมครับ นี่3ตัวบน2ฮานอยเลย 2ตัวล่างก็2ฮานอยเลยเดี๋ยววงไว้ 11 พฤษภาคม วันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าผลงานเป็นอย่างไร ก่อนอื่นขอ1แชร์ครับ ขอบคุณมากครับรับรองว่า1แชร์นั้นจะไม่เสียเวลาและ จะต้องมีความหมายแน่ๆเลย ถ้าผมขออย่างนั้น โอเคครับ เริ่มต้นจากฮานอยพิเศษ 12 พฤษภาคม เราออก 1 3 7 5 5 เราออกเลขเบิ้ลมันจะมีต้องมีเลขเบิ้ลอยู่แล้วฮานอย นะ ฮานอยต้องมีเลขเบิ้ลอยู่แล้ว แต่ที่สังเกตอย่าลืมไปว่า6หายมาแต่6หาย6หาย เพราะฉะนั้นจะมี 3 5 8 3 เลขนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมาย ผมมี เขาเรียกว่า ผมชอบแล้วกัน ต่อไปนี้ก็คือ 358 ฮานอยพิเศษนี่แนวทางผมวางไว้ อาจจะไม่ค่อยสวยงามนัก เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ล สังเกตที่เลขเบิ้ลก็ต้องเลขเบิ้ลทางซ้ายมือผมวิ่ง 5 3 เลขเบิ้ล ก็คือต้องเข้าอยู่แล้ว 5 5 3 3 5 5 เข้า2ตัวล่างเรียบร้อยครับ ผมรวมกันเป็นบนล่างพรุ่งนี้ผมจะแยก เพราะเพื่อนสมาชิกก็เขียนข้อเสนอแนะมาอีกครับ วันนี้ขอบใจมากครับ ที่ว่าผมรบกวนขอความคิดเห็นมา แล้วก็มีเพื่อนสมาชิก ส่งความคิดเห็นมาซึ่งเป็นความคิดเห็นที่มีคุณค่าต่อผมมีความสำคัญต่อผมมาก มีกำลังใจครับมีกำลังใจที่จะทำต่อไป นั่นแหละครับจะได้ทราบว่ามี feedback ยังไงแล้วผมควรจะแก้ไขปรับปรุงตรงไหนเห็นพ้องต้องกันก็จัดการทันทีเลย พรุ่งนี้ครับฮานอยพิเศษผมจะแยกเป็นบนล่าง ฮานอยธรรมดานี่มีหลายสูตรมาก นะคุยนอกเรื่องไปอีกยังไม่ถึงเลยนะตอนนี้เราวิ่งดีใจอยู่นะกำลังพอใจอยู่ ก็เลยพูดยาวไปนิดนึงครับ เมื่อกี้นอกเรื่องไปถึงไหนแล้วครับฮานอยธรรมดานี่ก็จะมีอยู่ประมาณ5สูตร6สูตรพอดีวันนี้เป็นอีกแล้วครับวันหนึ่งวันนี้ไปแถมสูตร10ล่างเข้าอีกแล้วครับ สูตรปักหลักนี่เข้ายาก หลักร้อยนี่หายาก ไม่เข้ามา2งวด งวดนี้หลักร้อยเข้า อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีหลัก10มาแข่ง10ล่างมาแข่งกลัวน้อยหน้า หลัก10ล่างเข้าหลักร้อยบนก็เลยเข้า พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกันครับหลักร้อยบนกับ10ล่าง จวดจวดสูตรเก่าเล่าใหม่ วันนี้มีหลายสูตรครับ คืนนี้คงจัดไม่ทัน หลังจากคลิปนี้ไปผมก็คงจะทำ เดี๋ยวก็ท่านก็ได้เห็นนะครับ3ตัวบนครบ3ตัวบน ฮานอยธรรมดาจวดจวดเหมือนกันครับนี่ แล้วพี่พิเศษก็นั้นตัววงฮานอย2ตัวล่างฮานอยธรรมดาเหมือนกัน ตรงตรง93 3ดาวเลยทีนี้เข้า3วันติดแล้ว นี่แหละครับเป็นยังไงครับผลงานอันนี้ผมบอกเกริ่นไว้ล่วงหน้าหลังจากฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษก็ใช่ว่าจะย่อย55เลขวิ่งเข้ามาแล้วครับ3ก็เข้าบน5เข้าล่างเรียบร้อยครับเอาแผ่นนี้ผ่านไปได้หรือยังครับผ่านไปเลยนะครับ นี่เลขเด่นประจำวันที่ผมชื่นชมนักชื่นชมหนา อุตส่าห์ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงถอดรหัสมาจากวิชาความรู้ที่เรียนมาสถิติ ถอดมาจากใบเขียว เอามาเรียงลำดับกันจากมากไปหาน้อยซ้ายไปหาขวาบนจากบนลงล่าง7 3 1 8 2 4 9ถ้าเป็นเลขวินก็วินตรงนี้7ตัว ไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่าง แล้วก็ไม่พลาดครับฮานอยพิเศษ7 1 3 1 3 7เข้าชุดแรกสายมือเลยครับ7 3 3 7เรียบร้อยครับ แต่เลข5ไม่มียังขาดหายไปขนาด7ตัวยังไม่มีเลข5นี่คือฮานอยพิเศษเพราะฉะนั้นขอวงไว้นะครับฮานอยพิเศษ จากฮานอยพิเศษเสร็จแล้ว เรามาดูนี่ สูตรพระเอกของเราขึ้นมาแล้วครับมาน้องใหม่มาแรง มาเทียบชั้นกับร้อยบน10ล่างของเรานี่เองเข้ามาวันแรกก็เป็นได้เรื่องเลยครับฮานอย10ล่างปักหลักเดี๋ยวค่อยไปดูกัน269เข้าเลข9ครับออก93จากตรงนั้นมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ3ตัวบน โอ้มันสลับไปสลับมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดู2ตัวล่างก่อนแป๊บนึงครับ นี่ร้อยบนอ้าวโอเคได้ถึงนะครับ2ตัวล่างฮานอยธรรมดา คำนวณกันได้9 2 3อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ผมไม่ต้องสนใจแล้วครับเพราะจัดมาใน93ตัววง1 2ตัววงนี้มีอะไรบ้างครับ2 2 2 9 2 2 9 2 3 9 3 9 6 2 9 2 3 9 3 9 6 4ชุดเน้นๆแล้วที่เน้นๆก็เน้นจริงๆนะผมปกติผมไม่ค่อยเน้นนะผมวางแนวกว้างๆเยอะๆแล้วค่อยเจาะลึกกันแล้วแต่ท่านเพื่อนสมาชิกจะไปเจาะลึกกันตามเลขที่ชอบใจแต่ก็จะไม่มากจนเกินไปจนน่าเกลียด โอเคครับ93ก็มาแตกตัววงไป นี่2ดาวที่สำคัญคือมันเข้ามาเมื่อวานนี้ก็เข้ามา2ดาวแล้วก็เข้าอีก เดี๋ยวจะไปดูสูตรกัน คราวนี้เมื่อกี้10ล่างไปแล้วต่อมา โลกสวยนิดนึงครับ3ตัวบน ฮานอยธรรมดานี่แหละเราเจาะลึกหาฮานอยธรรมดา00993สูตรนี้เป็นยังไงครับ วางแนวไว้แล้ว หลักร้อยบนเข้า907นี่มันเข้าง่ายเพราะมันศูนย์คู่หน้ามันเลยแค่2ตัวตัวเลือกเรามี6ตัว มันต้องเข้าอยู่แล้ว09 90 009เนี่ย ส่วน93เนี่ยมันตัวล่างไม่เกี่ยวเพราะมันเป็นสูตร3ตัวบน เพราะฉะนั้นหลักร้อยปักหลักไปที่หลัก0หลัก9หลัก7ตัวนี้มันก็ไปจับคู่กันมันก็มีสิทธิ์แต่มันก็คงยากอยู่นะครับเพราะว่าเลขวิ่งเราไม่เข้าถ้าเลขวิ่งเราเข้านี่สวยงามตระการตา นะเลขวิ่งเราเข้ามีสวยงามมันมีแต่0605แต่09ไม่มี สวยงามตระการตาเลยเพราะ09ไปอยู่ท้ายสุดเข้าแต่ไม่สวยนี่ยอมรับความจริงเป็นนิดนึง ร้อยบน สวยงามกว่าเพื่อน90นะออก009นี่ร้อยบนต่อไปสูตรเก่าเราใหม่ อันนี้คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆฮานอยพิเศษ นี่ครับเรียบร้อยครับ คราวนี้เรามาดูแผ่นของจริงสักแป๊บหนึ่ง สรุปแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ009อ๋อตัวนี้ไหมครับตัวนี้เข้าแต่เลขวิ่งโอเคฮานอย BP ผมไม่ได้ทำไว้นะเข้าแต่เลขวิ่งอันนี้ยอมรับไปเลย009 93สวยงาม55เลขวิ่งเลขเบิ้ล55ถือว่าเข้านะครับเด่นประจำวันอังคารเข้า เป็นไงครับตัวนี้เราตัดทิ้งไปเข้ามาเอาแค่2ตัวหลักๆเรานี่แหละพิเศษกับธรรมดา4อย่างเข้า4อย่าง ขอ1แชร์ครับสำหรับงานนี้วันนี้ขอ1แชร์นะ เอาละครับเรามาดูสูตรแป๊บหนึ่ง สูตรที่จะคำนวณหลังจากนี้ไปนะครับติดตามชมได้นะครับก็จะมีหลักๆก็มีนะครับ2ตัวล่างอันนี้แผ่นของจริง หลักร้อยประกัน2ครั้งบวก1 3 1 1 2คงที่เนี่ยนะครับเราได้เป็นเลข9 2 3 4 6แล้วก็ตัววง93 93ก็เข้าที่อธิบายไป ตัววิ่งล่างไม่เข้าเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีตัววงไว้ยังดียังโชคดี เมื่อวานนี้ก่อนหน้านั้นนะเข้านี่ครับเข้า52 25นี่สูตรนี้แหละครับ2ดาวเดี๋ยวติดตามชมนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยผมจะหลังจากนี้ผมจะไปทำคลิป ประกอบกับตัวนี้เอาสูตรนี้มาประกอบกันนี่ที่ว่าหลายสูตรมาประกอบกันมันก็ดีเพราะถ้าสูตรมันมีความสัมพันธ์กันถ้ามันเข้ามามันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าหลุดก็อย่าว่ากันนะครับถ้าหลุดท่านก็จะหายเลยนะครับไม่เห็นเลยอาจจะไม่เห็นเลยนะครับผมก็จะไม่หายไปเลยนะ ถ้าวันไหนหลุดเพราะผมสูตรตัวเลขนี่ผมจะดูที่มีความสัมพันธ์กันจะไม่ได้กระจายมั่วมั่วนะครับมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขถ้าสัมพันธ์กันถ้ามันเข้ามันก็อาจจะต่อเนื่องก็แจ็คพอตหรือไม่ก็อาจจะมีบางสูตรอยู่บ้าง นะครับแต่มันจะมีความสัมพันธ์ของตัวเลขอยู่อย่างเช่น10ล่างมันก็จะมีเลข9เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเลข9ก็เข้ามาในตำแหน่ง อะไรครับ10ล่างใช่ไหมครับ93นี่ ผมยังไม่วงไว้เดี๋ยวผมไปจัดคลิปตอนเช้า10ล่างกับ100บน นี่ครับสูตรหลัก10บวกกัน3ครั้งบวก10ล่างหน่วยล่างบวก2 4 3คงที่ หลังจากนี้3ตัวบน คืนนี้จะมี2ตัวล่าง3ตัวบน3ตัวบนก็มี9009 2ตัวนี้ก็ถือว่ามาครบแล้วนะครับนี่มันก็ง่ายนิดนึงแต่มันก็จะยากในการจับเป็นชุด ทำสูตรถ้ามันกระจายกันมันก็6ตัวก็ไม่มากเกินไปเพราะว่าวินมัน7ตัวตอนนี้เราเหลือละ6เข้ามาก็ยังดีแล้วเพราะเมื่อวานก็ยังไม่เข้าวันนี้เข้ามาประกอบกับ100บน แต่วันนี้ผมจะทำแค่สูตร3ตัวบนก่อนแล้วตอนเช้าค่อยทำสูตร100บนนะครับโอ้ยิ่งพูดยิ่งเร็วขึ้นนะครับ100บนนะแล้วก็วิ่งบนพรุ่งนี้ ตามนี้ครับเรียนให้ท่านทราบก่อน ส่วน100บนแผ่นนี้ นี่0990เข้ามาเลยครับ097ตัวนี้ไม่เลข7โอเคครับบอกอะไรครับ009ใช่ไหมครับ93เรียบร้อยครับ100บนก็เข้าเรียบร้อยครับส่วนพวกประเภท ฮานอยพิเศษกับฮานอย BP นี่ต้องไปติดตามในไลน์กลุ่มนะครับ @KTV Channel โอเคครับคลิปนี้ก็ผลสรุปเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวจบจากนี้ผมจะไปทำแล้วนะครับสูตรต่อเนื่อง2สูตรคืนนี้ครับพบกันกับครบ2ตัวล่าง3ดาวครับแล้วก็2ดาว3ตัวบน ฮานอยธรรมดาเจาะลึกกับ KTV ขอเสียงปรบมือ1ครั้งพร้อมกับ1แชร์ครับขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ